วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมเซ็นทาราไลฟ์วิสมาราชบุรี นายวิวัฒน์นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรม เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายสุธี เลาสศิวัฒนพงศ์ ประธานสภาอบจราชบุรี นายชิสกล รังสีเสริมสุข รองนายกอบจราชบุรี คณะผู้บริหารสมาชิกสภาอบจ หัวหน้าส่วนราชการ และบุคลากรของอบจราชบุรี เข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง โดยมีวิทยากรจากสำนักงานคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารราชการ สำนักปลัด สำนักนายกรัฐมนตรี มาบรรยายให้ความรู้แก่ผู้เข้าอบรมครั้งนี้ นายกอบจราชบุรีกล่าวว่า การอบรมในครั้งนี้เป็นการส่งเสริมให้บุคลากรในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีมีความรู้ ความเข้าใจที่ถูกต้อง เกี่ยวกับพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ อันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน การบริการประชาชน และสร้างความโปร่งใสในการบริหารงาน โดยมุ่งหวังให้ผู้เข้าร่วมอบรม สามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในการทำงาน เพื่อยกระดับมาตรฐานการให้บริการประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น